ซี พี เอฟ นะครับเขาฟ้องประชาชนนะฟ้องคุณวิฑูรย์และมูลนิธิ มูลนิธิชีววิถีนะครับ ข้อหาหมิ่นประมาทด้วยการโฆษณาครับ หมิ่นประมาทด้วยการโฆษณาเรื่องของปลาหมอคางดำที่หลุดออกไปในสิบเก้าจังหวัดนะครับ คือจุดเริ่มต้นเนี่ยนะครับเขาบอกว่า ซี พี เนี่ยนะครับนำปลาหมอคางดำเข้ามาพัฒนาสายพันธุ์ นะครับแล้วก็แล้วก็เขาคือ ซี พี ใช้คำว่าคือมันตุยหมดอะ ทั้งคอกอะที่เอามาพัฒนาเนี่ยตั้งแต่ตั้งแต่วันแรก นะครับแต่คำถามคือถ้ามันตุยหมดเนี่ยมัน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 มาลงมันมาเริ่มระบาดที่ที่จังหวัดสมุทรสงครามได้ยังไง นะครับมันจะมาระบาดได้ยังไง นะครับแสดงว่ามันต้องมีหลุดลงแหล่งน้ำสิ นะครับคือเรื่องแบบนี้มัน มันไม่เห็นจะต้องแถเลยถูกไหมครับ เขาก็เลยไปฟ้องครับและอัยการเสียงรับฟ้องด้วยนะ อัยการเสียงรับฟ้องนะครับแล้วก็ ศาลจังหวัดนนทบุรีให้ประกันตัวออกไปคนละสามหมื่นครับ นะครับทั้งมูลนิธิแล้วก็ทั้งคุณวิฑูรย์อะไรเนี่ยนะครับ คือสิ่งที่ผมจะบอกนะเนี่ยแหละประเทศนี้แหละครับ นายทุนฟ้องนายทุนฟ้องประชาชน ฟ้องปิดปาก คือพูดพูดอะไรไม่ได้ พูดอะไรไม่ได้เลย เนี่ยเขาเรียกการฟ้องปิดปากแต่ว่าจริงๆแล้วหน่วยงานของรัฐเนี่ยเขามีอยู่นะครับ คือเขามีหน่วยงานของรัฐที่ที่รัฐสภาเนี่ยเขามีช่วยเหลือคือใครที่เป็นใครที่ถูกฟ้อง จากการเปิดโปงข้อมูลที่เป็นประโยชน์กับประชาชนเนี่ยนะครับเขาก็จะมีกระบวนการช่วยเหลือ นะครับแล้วก็อาจจะ ยกฟ้องชนะคดีอะไรก็ว่าไป นะครับแต่ส่วนใหญ่นะคดีพวกนี้ศาลจะตัดสินยกฟ้อง นะครับศาลจะตัดสินยกฟ้องเพราะว่าข้อมูลเป็นประโยชน์กับประชาชนมิได้หมิ่นประมาทด้วยการโฆษณาแต่อย่างใด เหมือนของผมนะครับผมที่ผมโดนฟ้องจากนายทุนจีนนะครับ นะครับที่ ที่แม่งไปค้าที่แม่งเป็นนายหน้าตั้งโรงงานแล้วก็ค้ากากอุตสาหกรรมเนี่ยนะครับมันก็ฟ้องผมหมิ่นประมาทด้วยการโฆษณาเหมือนกันฟ้องมาสามแสน นะครับว่าจะให้ผมจ่ายสามแสนแล้วก็ขอโทษยกมือไหว้งามๆออก ออกสื่อ เดี๋ยวผมก็ต้องไปขึ้นศาลวันที่ยี่สิบเก้ากันยายนนี้เหมือนกันนะครับ คือเรื่องนั้นนะส่วนตัวของผมผมก็แค่แค่เปิดเปิดในสิ่งที่ชาวบ้านเขาส่งมาให้ผม นะครับแล้วก็มาฟ้องผมนะครับ คือผมก็ไม่ได้กังวลเลยนะถ้าแพ้ก็จ่ายเขาไปก็แค่นั้นนะครับแต่ว่ามันจะเป็นบรรทัดฐานใหม่นะ ถ้าเมื่อไหร่ที่ประเทศไทยนะครับนายทุนฟ้องนายทุนเนี่ยฟ้องประชาชนแล้วชนะเนี่ยผมจะบอกให้มันจะเป็นบรรทัดฐานใหม่นะครับ ให้กับทุกคดีที่ที่ประชาชนเปิดโปงนายทุน มันจะเป็นบรรทัดฐานใหม่เลยนะครับถ้าเกิดประชาชนเนี่ยเปิดโปงนายทุนแล้วถูกฟ้องและและประชาชนแพ้เนี่ย นะครับเรื่องนี้จะเป็นจะเป็นเรื่องเรื่องที่สร้างปัญหาให้ให้ให้กับประชาชนคนไทยเนี่ยทั้งหมดเลยนะในอนาคต นะครับเพราะว่ามันคือการฟ้องปิดปาก นะครับฟ้องปิดปากประชาชนที่ที่จริงๆก็ชีวิตก็ไม่ค่อยดีอยู่แล้วนะครับต้องมาเสียเงินเสียทองกับการถูกฟ้อง อะไรอย่างเงี้ยนะครับคือ จริงๆก็ต้องลองดูกันว่าใครจะชนะใครจะแพ้นะครับแต่สำหรับผมนะ คือถ้าเราไม่สู้เราก็อยู่อย่างทาสผมบอกแล้ว นะครับปลาหมอคางดำหลุดไปแล้วสิบเก้าจังหวัดผมถามว่าใครรับผิดชอบ มีหน่วยงานไหนรับผิดชอบบ้างครับไม่มี ไม่มีเลยครับไม่มีหน่วยงานไหนแม่งรับผิดชอบเลยมึงจับหมดแล้วปลาหมอคางดำมึงจับหมดปะล่ะมึงก็จับไม่หมดแล้วมันเข้าไปสร้างความเสียหายกับให้กับพื้นที่ที่ชาวบ้านเขาเลี้ยงเลี้ยงพวกเลี้ยงเลี้ยงปลาเลี้ยงปูเลี้ยงหอยเลี้ยงหาอะไรของเขาเนี่ย คือ แถวแถวนั้นนะคือไปหมดเลย คือเลี้ยงกุ้งเนี่ย พอจะช้อนกุ้งอีกทีนี่แม่งช้อนได้แต่ปลาหมอคางดำคุณนึกออกปะมันไปเข้าไปกินลูกกุ้งคือมัน มันคือ alien species ที่มันเข้าไปทำลายสัตว์ที่เขาเรียกสัตว์ท้องถิ่นแล้วมันทนด้วย มันถูกออกแบบมาให้ทนคือ ดี เอ็น เอ ของมันน่ะ ถูกออกแบบมาให้ทนกับสภาพอากาศสภาพแวดล้อมทุกชนิด คุณเชื่อไหม เดี๋ยวนี้สัตว์เนี่ยเขาสามารถ breed สายพันธุ์เขาเรียกว่า breed สายพันธุ์ให้มันจะเป็นเป็นอย่างงู้นได้เป็นอย่างนี้ได้เป็นอย่างนั้นได้ตามที่ตามที่นะครับทีมวิจัยของพวกนายทุนเนี่ยเขาเขาอยากจะได้ คือจริงๆเนี่ยถามว่าตอนนี้มันระบาดไปแล้วมันเงียบไปแล้วเนี่ยจริงๆแล้วมันยังมีอยู่ไหมมันมีเต็มเลยครับมันยังไม่หมดไปเลยครับทำอย่างไรมันก็ไม่หมด มันไม่มีทางหมดไปหรอกครับสัตว์น้ำพวกเนี้ย มันแล้วมันและอีตัวเนี้ยมันแพร่แพร่ขยายพันธุ์เร็วมาก เร็วมากครับสิบเก้าจังหวัดลงทะเลก็ลงทะเลได้ด้วยอ่ะ ลงทะเลเป็นปลาน้ำจืดแต่เสกลงทะเลอยู่ในทะเลได้ด้วยอ่ะมันทนขนาดไหนอ่ะนี่แหละเขาเรียก alien species ครับ ฉะนั้นครับรัฐบาลก็ไม่ทำเยี่ยอะไรเลยครับก็ปล่อยเพราะเป็นของนายทุนครับ ทีนี้ผมจะบอกว่า เรื่องของนายทุนแบบนี้นะ ถ้าอนาคตนะครับชาวบ้านก็ทนไม่ไหวคุณก็ต้องระวังนะครับคุณระวังแบบเนปาลโมเดลนะผมบอกแล้วนะ ทำอะไรเนี่ยนะครับเห็นหัวชาวบ้านด้วย เพราะว่าถ้าถ้าชาวบ้านเขา คือถ้าคุณเนี่ยอยู่ได้ด้วยชาวบ้านคุณอยู่ได้ด้วยพี่น้องประชาชนถ้าว่าถ้าพี่น้องประชาชนไม่ซื้อของคุณคุณก็อยู่ไม่ได้ นะครับคุณก็อยู่ไม่ได้ ถูกไหม ฉะนั้นครับทำอะไรเนี่ยคุณช่วยช่วยเห็นหัวชาวบ้านด้วยและคุณช่วยแสดงความรับผิดชอบด้วยนะครับเวลาที่คุณทำอะไรผิดพลาด นะครับหัดยอมรับความจริงด้วยนะครับ เรื่องของเนื้อหมูอย่างนี้ จับมือใครดมไม่ได้ เนื้อหมูนำเข้าเถื่อน ราคาถูกกันครึ่งครึ่ง นะครับไม่รู้ว่าเราเนี่ยกินกันกินกันไปบ้างไหมหรือว่ามันไปอยู่ในมือของมันไปอยู่ในมันในห้างห้างไหนอันนี้เราก็ไม่รู้ นะครับเหมือนผักผลไม้ของจีนที่มันเข้ามาอย่างเงี้ย คือปากคุณบอกว่าคุณสนับสนุนเกษตรกรแต่ว่าจริงๆแล้วคุณนำเข้าของมาหมดเลย คุณนำเข้าของจากจีนมาทั้งนั้นนะนะครับ คือไม่เว้นแม้แต่ไอ้ปลาหมอคางดำนี่ก็นำเข้ามานะครับ ผมจะบอกให้นะ รัฐบาลเนี่ยครับต้องต้องแก้ไขปัญหาเรื่องนี้นะ ถ้าคุณไม่แก้ไขปัญหาเรื่องนี้ผมจะบอกว่าคุณก็จะอยู่ยากนะ ผมมาเตือนทุกวันเตือนทุกคลิปเลยว่านี่มันปี สองพันยี่สิบห้า นะครับอย่าทำอะไรที่เป็นการกดขี่ข่มเหงประชาชนและทำให้ประชาชนเดือดร้อนครับเพราะประชาชนเขาเดือดร้อนอยู่แล้วก็จากพวกคุณเนี่ยแหละที่ทำให้เขาเดือดร้อน นะครับจากนโยบายจากการทำงานที่มันห่วยแตกของพวกคุณนี่แหละที่ทำให้ประชาชนเขาเดือดร้อนครับฉะนั้นครับ คิดใหม่นะครับทำใหม่นะครับอย่าให้บานปลาย นะครับชนวนชนวนเหตุที่ที่เนปาลเนี่ยเล็กๆนิดเดียวนะครับล้มล้มทั้งกระดานคุณระวังนะคุณนายทุนทั้งหลายเนี่ยชอบมาฟ้องประชาชนเนี่ยนะครับคุณระวังบานปลายเหมือนกันนะ คุณระวังบานปลายเหมือนกันนะครับผมจะบอกให้นะ ไม้ขีดก้านเดียวเนี่ย ล้มกระดานได้นะ <laughs> นะครับระวังนะฮะ คือถ้าทำอะไรกับทำให้ชาวบ้านเสียหายคุณช่วยรับผิดชอบด้วย คุณลองดูนะเหมือนไอ้แวกกาเบตเนี่ย แวกกาเบตเนี่ยนะครับถูกฟ้องล้มถูกฟ้องมาเกือบยี่สิบปีนะครับคืนคืนชดใช้ชาวบ้านมาแค่ยี่สิบกว่าล้านแต่รัฐบาลต้องเสียเงินประมาณสี่สิบล้านห้าสิบล้านเนี่ยเพื่อฟื้นฟูฟื้นฟูเขาเรียกว่าสิ่งแวดล้อมที่อยู่ในบริเวณโรงงานแวกกาเบตนะ ใช้เงินสี่สิบห้าสิบล้านในการขนขนกากขนกากกากขยะพิษพวกนี้กากเศษเคมีสารพิษพวกนี้เอาไปทิ้ง แล้วก็บำบัดเขาเรียกว่าสิ่งแวดล้อมนะนะนะตรงนั้นน่ะ ใช้เงินสี่สิบห้าสิบล้านบาทเผลอๆเป็นร้อยล้านบาทไป นะครับผมถึงบอกว่า รัฐบาลนะครับควรจะชั่งน้ำหนักก่อนเวลาจะเวลาจะเปิดนโยบายให้นายทุนเนี่ยทำอะไรหรือตั้งโรงงโรงงานเนี่ยคุณควรจะชั่งน้ำหนักก่อนไม่ใช่คุณแม่งไปดีลกันเอาเงินใส่กระเป๋าแล้วคุณก็ออกนโยบายให้เขาตั้งโรงงานให้ตั้งโรงงานเหมือนพวกโรงงานรีไซเคิลที่ที่สี่จังหวัด อี อี ซี เนี่ย นะครับคุณระวังนะครับคุณระวัง คุณระวังน้ำผึ้งหยดเดียวนะผมบอกแล้วนะเนปาลเนี่ยมันเป็นตัวอย่างที่ดีมากเลยนะ นะครับทั่วโลกเนี่ยเขาเขาเขากังวลกันมากที่ฝรั่งเศสตอนนี้ก็เอาโมเดลเดียวกับเนปาลนะครับปากีสถานบังกลาเทศเหมือนกันเลย นะครับระวังนะครับประเทศไทยเนี่ย